สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามช่อง K wut กันมาตลอดนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาอัปเดตให้ดูต้นมะพร้าวน้ำหอมและก็ต้นมะพร้าวน้ำหวานนะครับที่ปลูกไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วก่อนอื่นนะครับ มาดูคอมเมนต์กันก่อนนะครับ มีคอมเมนต์หนึ่งเมื่อ 3 ปีที่แล้วเนี่ย มี 2 คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์แรกเนี่ยขอดูต้นเจริญเติบโตที่มีลูกแล้วด้วยวิธีปลูกแบบนี้หน่อยนะครับ ผมเคยทำแล้ววิธีปลูกแบบตัดรากแล้วเอียง 45 องศาต้นจะเหี่ยวเฉาจนตายหรือลดน้ำมากๆ ต้นเน่าตาย ก็ปลูกแบบเดิมดีอยู่แล้วครับ วิธีดีผลลัพธ์จบไม่สวย จะดีเหรอครับนะครับนี่เป็นหนึ่งคอมเมนต์หน่อยนะครับ ก็ได้ตอบกลับแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับคำแนะนำเนาะเพราะว่าเราทำช่องนี้อยู่เราก็ต้องขอบคุณเขาสำหรับคำแนะนำดีๆนะครับ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่ดีนะครับ แล้วมีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ก็บอกว่า ใครเขาตัดทางมะพร้าวกันครับ เอาดีทางอื่นดีกว่าลุง <laughs> เป็นลุงไปแล้วนะก็สมควรแล้วนะฮะเพราะว่าผมหงอกแล้วก็สมควรเป็นลุงนะครับ จะมาทำคลิปให้ดูนะครับ ว่าต้นมะพร้าวที่ปลูกไปนั้นน่ะ เจริญเติบโตไปแค่ไหนแล้วที่สำคัญนะครับ ออกทลายเยอะมากเลยนะครับ ไปชมคลิปกันเลยครับ คลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมา ดูมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็มะพร้าวน้ำหวานนะครับ ซึ่งปลูกได้มาประมาณ เกือบ3 ปีนะครับ ตอนนี้ก็ เตรียมที่จะ ออกลูกออกโดดออกผลแล้วนะครับ เป็นท้องแรกนะครับ ต้นก็ ยัง ไม่โตเท่าที่ควรนะครับ อันนี้ก็เริ่มนะฮะเห็นไหม เริ่มออก ทลายแล้วนะครับหนึ่งทลายนะฮะแล้วก็ด้านโน้นอีกหนึ่งนะเป็น2แล้วนะครับ2ทลาย แล้วก็ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้กำลังขึ้นอีก1ทลายเห็นไหมครับ เป็น3แล้วนะครับ3ทลายละ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันดูนะครับว่า ท้องแรกของเขาเนี่ย จะให้ผลผลิตกี่ทลายนะครับ เมื่อกี้3แล้วนะครับ ด้านนี้อีก1นะครับ1ทลายก็เป็น4นะฮะ4ทลาย สลับต้นมะพร้าว น้ำหอมนะครับ ท้องแรกนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าดกพอสมควรนะครับ4ทลายนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กันบ้างนะครับ ต้นนี้เนี่ยก็ จะเจอปัญหา พวกด้วงนะครับด้วงมะพร้าวเนี่ยจะกินพวก กินยอดอ่อนนะครับแต่ก็ดีขึ้นแล้วครับอันนี้ก็ ถูกกินยอดอ่อนไปก็ตัดทิ้งเลยนะครับ เนี่ยตัดทิ้งแล้วก็ยอดที่ขึ้นมาใหม่ก็ดีขึ้นแล้วก็ใส่พวกทรายแล้วก็ปูนขาวนะครับผสมกันแล้วก็ใส่ลงไปเพื่อกันไม่ให้ พวกด้วงพวก มดพวกอะไรพวกนี้ มา ทำลายนะครับเอาละฮะต้นนี้ดูนะครับว่าจะ ได้กี่ทลายนะครับ อันนี้ก็จะถ้าด้านนี้เราจะเห็นแล้วหนึ่งทลายแล้วนะหนึ่ง หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเดินมาดูด้านนี้ ดูซิว่าจะให้ผลผลิตกี่ทลายกันนะครับ สองนะครับ สอง เนี่ยหนึ่งสองละ สองทลายละ เรามาดูด้านนี้นะครับ สองเป็นสามนะฮะเนี่ยอีกหนึ่ง เป็นสาม แล้วก็กำลังขึ้นอีก หนึ่งนะครับเป็นสี่นะครับ สี่ทลายสำหรับต้นนี้นะครับ ก็ถือว่า ผลผลิตใช้ได้นะครับ สี่ทลายท้องแรกก็ถือว่าเยอะนะครับ ช่วงแรกๆที่ปลูกเนี่ยก็ มีหลายคนนะครับทักว่า ปลูกไม่ถูกต้องบ้างนะครับ แต่ เวลาผ่านไปเนี่ยเกือบ3 ปีนะครับอันนี้ ผลที่ออกมาก็คือ ต้นเตี้ยนะครับต้นเตี้ยแล้วก็ มีผลผลิตที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวช่วงที่ออกลูกนะครับทลายออกลูกเนี่ยจะดูนะครับว่า หนึ่งทลายเขาเนี่ยได้ผลผลิตกี่ลูกนะครับมะพร้าวกี่ลูกนะครับ อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับน้ำหอมน้ำหวานนะครับ อาจจะปลูกไว้คู่กัน ปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะด้วงเจอด้วง จัดการ พวก ยอดอ่อนนะครับ เมื่อก่อนนี้เป็นยอดอ่อนนะตรงเนี้ย ก็เลยตัดทิ้งไปเลย แล้วก็ยอดอ่อนที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ ก็ถือว่าปกติแล้วนะครับ ต้นก็ใหญ่ พอสมควรนะครับ เห็นหลายๆที่เนี่ยต้นเล็กนิดเดียวแต่เนี่ยถือว่าต้นใหญ่ ถ้าต้นใหญ่นี่ก็ถือว่าผลผลิตก็น่าจะออกมาดีนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ อย่างต่ำ4ทลายแล้วนะครับ4ทลายแน่นอนนะฮะที่ให้ผลผลิตนะครับสำหรับท้องแรก สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆ ที่ติดตามช่อง K wut K wut อยู่นะครับได้รับชมนะครับว่าวิธีการปลูกมะพร้าว ที่ถูกต้อง และผลที่ออกมาวันนี้เป็นอย่างไรนะครับผ่านไปประมาณ3ปีเนี่ยเราก็เห็นผลแล้วนะครับว่าสิ่งที่เราปลูกไปเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับ